อันต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุขเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม ฝากติดตามช่องผมด้วย ครับผมสวัสดียามค่ำคืนครับน้องฟิล วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปจับแมงอินูน
ไปจับที่ไหน
ตรงนี้
ตรงนี้ไง ไปกันเลยเราอะ
จะไปล้างคนเดียว
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่แล้วครับไหนน้องฟิลน้องแมงอินูนอยู่ตรงไหนนะ
ตรงนี้
ไหนนะ
นี่เต็มเลย เต็มนู้นด้วย
โอ้มีตัวด้วยครับผมนี่ครับ ไปทำการจับกันเลยครับผม เดี๋ยวจะเปิดไฟตรงนี้รอด้วยครับ
จับเลยนะ
จับเลยลูก เอาใส่กระแป๋งกับพี่ฟีน ถ้ามันร่วงก็จับเลยนะ
เอ๊ะ
ข้างล่างอ่ะ
เอามา
เดี๋ยวเอาไฟนี้รอไว้โอ้มาแล้วบินมาแล้วบินมาล่วงข้างล่างแล้ว ต้องไปไว้ตรงนี้เด่นก่อนต้องเอาไฟไว้ตรงนี้
บินได้ด้วย
เด่นๆนี้
นี่เต็มเลยนี่ส่งไปหา
นี่มาแล้วเดี๋ยวบินมาแล้ว <laughs> บินมารอไฟฟีนจะไปจับมันให้ลงล่างกัน
พี่แล้วก็เป่งวางมาเลย
เดี๋ยวเอานี้ห้อยไปกันห้อยไปตรงนี้คือตรงไหนบินมันจะได้มาล่วงตรงนี้
ประมาณนี้แหละ
เออลงตรงไฟนะ ใครจับได้ก็ใส่ไฟนะรู้ป่ะ เดี๋ยวจะไปทำอะไรกินนะน้องฟิวทอดกรอบไง
อะไรรู้ แล้วเกาะหนูด้วยมาแล้ว
นี่เต็มโอ้โหนี่กิ่งนี่เต็มเลย ให้พี่เฟสมาดูดิกิ่งเนี้ยเต็มเลยเนี่ย
มันรู้ตัวแล้ว
เห็นไฟไปหาไฟแล้ว เราก็เอาไฟล่อด้วยนะครับน้องฟิวกำลังจับอยู่ครับผมโอ้บินเต็มเลยครับ นี่ตัวนึง แมงอินูนเหลืองครับผม อุ้ยล่วงแล้ว ตัวไหนล่วงก็จะไปหาไฟครับเราเอาไฟล่อด้วย อุ้ยอึ๊บอึ๊บ
เห็นไหม
มายังโอ้มาแล้วลวงไฟใส่ไฟแล้ว เว้ยไอตัวนี้มุดดิน นี่มีมุดดินด้วย ออกจากดินป่ะ เฮ้ย น้องฟิวเนี่ยนู่นสองตัวเลยลูก เห็นไหม
นี่
ตรงรองเท้าหนูอีกตัวนึงนะ นี่นะ
เยอะ เยอะจัง
ที่เรามาจับก็เป็นต้นหม่อนนะครับ
อันมัน
ถ้าอยู่ต้นสะเดาเราก็ไม่จับนะครับผมเพราะว่าขมครับผม <laughs> เคยเอามากินแล้วมันขมครับ ขมปิดเลยครับ ครับผมตอนนี้เราเดินมาถึงต้นนี้ครับผม ดูครับผมเต็มเลยครับ ต้นม่อนนะครับ
วันนี้ด้วยนี่ด้วยนี่นู่น
นะครับวิธีการเอาครับง่ายๆครับผม
เดี๋ยว
เราก็เอากระเป่งนะครับ มาลองไว้งี้อย่าให้น้องฟิวจับครับผม นี่กระเป่งมาลองไว้นะครับ น้องฟิวจับแล้วเนี่ยลูกมันก็จะร่วงใส่น้ำนะครับเอาเนี่ยร่วงใส่น้ำนะครับ <laughs> ง่ายดีครับ นี่ครับร่วงใส่น้ำ นี่ครับจับง่ายๆครับผม เฟสมานี่ได้ต้นนี้ครับเฟสหนูเดี๋ยวใจเย็นหนูข้างหน้าบนหัวหนูเต็มเลยนะ นี่ไล่ไป ไล่มันจะลงกระแป้งครับผม เราจะปล่อยตัวทิ้งนะครับ โอ้ร่วงเต็มเลยครับ
ข้างไฟเต็มเลยนะ
นี่หนูลงข้างไฟที่เต็มเลยนี่เอาไฟล่อครับผม
ข้างไฟแล้วนะ ข้างกระแป้งอะข้างกระแป้ง ไอ้นั้นอย่าเพิ่งไปกวนมัน
เดี๋ยวไล่ทีละต้นครับผม น้องฟิวจับอยู่ครับ โอ้น้องฟิวจับเก่งครับผม ไฟมันต่ำ โอ้ เสียงหมาใกล้กันครับผม <laughs> หมาไม่ติดสัตว์ครับฟิงข้างหลังนู้นเนาะเต็มเลย นู่นแหละดำๆนู่น โอ้นี่ครับผม ฟิวได้เยอะป่ะ
ได้เยอะมาก
ได้เยอะเลยไง โอ้ เริ่มได้เยอะแล้ว โอ้บินมาเลยบินมาแล้วบินมาอีกแล้ว
เนี่ยฟีนทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงตีนเนี่ย
นี่ครับนี่ครับบินมาอีกแล้วครับผม
นี่นะ เหยียบตายหลายตัวเนี่ย เห็นไหมนะเหยียบตายหลายตัวเลย
ก็ใส่น้ำลูกก็ใส่น้ำไว้
ได้หลายตัวเลย
ใส่น้ำไว้ เราจะไปทอดกินวันนี้
เหยียบตายหลายตัวเลย
เอ้ยเว้ย
ค่อยๆเดินฟีนดู
เดี๋ยวไล่ทีละต้นเนาะ
ฝั่งนู้นเรายังไม่ได้
นี่เป็นยอด
ฝั่งนี้เราไม่หมดเลย
ลูกแล้วลูก เนี่ยตกแล้วตกตัวนั้น
ไป
โอ้โหครับผมนี่ต้นนะครับผม เฟกำลังเขย่าอยู่ครับผม เดี๋ยวถ้าตัวไหนเราเอาไม่ได้ครับก็จะบินมานี่ครับเต็มเลยครับ <laughs> อย่าให้น้องฟิวจับนะครับน้องฟิวอยู่กับที่เลยลูกนี่รอตรงไฟนี่เดี๋ยวมันมาเองลูกนี่บินมาแล้วลูก นี่บินมาตอนไฟแล้ว
ตรงไหนอะ
เนี่ยรอเนี่ยมันมาแล้วเห็นไหมเนี่ย เต็มเลยเนี่ย นี่
กลับไปอยู่ไหน
นู่นอีก
เต็มเลย
เนี่ยฟีนเนี่ย โอ้เต็มเลยพี่
นี่ตรง ย อันนี้ก็ เยอะมากเลย
เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยครับผมหาไปเรื่อย เด็กกำลังจับมันอยู่ครับลงข้างล่างนะครับ
ก็จะวางไฟใหญ่ไว้ไหน
เนี่ยวางไว้วนลูก ไฟใหญ่อยู่ข้างบนนี่เดี๋ยวมันก็บินมานู่นๆพันตัวต้นนึง
เนี่ยฟิน มันมา
นู่นอีกตัวนึงนะเห็นป่ะนะตรงต้นนะ จับ
แต่เข้าไป
นี่บินไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวถ้าเจอต้นไม้ใหญ่นะเราเขย่านะมันจะล่วงมาหาไฟเลย ครับผมตรงนี้ไม่ค่อยมีเลยครับผมพอดีเราเดินมาเจอต้นสะเดานะครับ ดูครับผม เต็มต้นเลยครับ
ดำเมี่ยมเลย
นู่นนะครับ เยอะมากเลยครับ นู่นนะครับก็กิ่งสะเดาแต่ละกิ่งนะครับ โอ้โห
เวลาเด็ก
กินไม่ได้ผมตัวนี้ขมนะครับ
ปัดไม่ได้
ครับ เราเดินหากันละใบหม่อนก็ หมดแล้วครับเดี๋ยวพันเพชรจะทำการเขย่านะครับเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนนะครับ ต้นสะเดานะครับเราก็
หนูจับไฟลงล่างอย่างนี้หมด
จะกินนะครับ พันเพชรอยากลองกินขมๆดูครับผม อยากรู้ว่าขมเหมือนขี้เพี้ยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพันเพชรเขย่านะครับผม บินต้นมาแล้วครับผม
โอ้โห
โอ้
โอ้ใครก็ได้
เต็มเลยครับผมนะครับรวมเข้ากระแปงนะครับ โอ้หมาก็เต็มเลยลูก
พอเดียวดูหนูก่อนไหม เกาะหนูอะ
นี่หนูดูนู่นนั่นมันเกาะนู่นขี้ยาเต็มเลยลูก ไม่ได้เอากระสอบมาล้องก่อนนะที่ตอนแรกอะ
หนู
เดี๋ยวเราทำการจับกันเลย
มันเจาะหนูหมดเลย
นี่นั่งเลยนั่งจับเลยลูก
ไม่อยากดีกว่า
เฮ้ย
เต็มเลยนี่
หนักจัง
ต้นสะเดาจะได้เยอะกว่าอีกมันชอบกินสะเดามันหนีมันไง
พ่ออยากกิน พ่อเดียวมีอะไรอยู่ตรงนี้ไหม
ไหนมี
หัวหนูอะ ทำไมหนูต้องโดดเต็มเลยเนี่ยอันนี้ก็มา
เอาสิช่วยจับ
หนูโดดคนเดียวอ่ะพ่อเดียว
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆจะเหยียบมันนั่งเฉยๆโอ้เต็มเลยลูกเห็นปะ
ฟินนั่งเฉยๆทำขยับนะ เอาค่อยๆเก็บดิฟินนั่งเก็บอย่างเงี้ย วิ่งเก็บไม่เจอหรอก
พ่อเดียวทำไมหนูต้องโดดคนเดียวอะ
ตรงไหนอีกอะ
นี่ ตรงหัวหนูเนี่ย
นั่งดิ
ตรงนี้ก็อยู่ ขึ้นนอนกันไหม พ่อเดียวหนูโดนคนเดียวอะ
บินมาแล้วลูกนู่นนะนู่นใต้ป่าเต็มเลยนะ แม่กระสอบมาปูกันดิ
พี่ฟินผมไม่ต้องขยับอยู่เฉย
โอ๊ยโอ๊ย
เราจะทำแบบสองอย่างนะครับ อันนี้แบบขมนะครับกินสะเดานะครับ กับกระแป้งนี้กินใบหม่อนนะครับ กระแป้งนี้จะให้เด็กกินนะครับ อันนี้พันเพชรจะลองกินนะครับอยากกินขมๆดูครับ
คันหัว
แต่เราก็ได้สูตรมาถ้ามันขมก็ให้บีบตูดนะฮะ มันจะหายขมนะ โอ้ลูกเต็มนู้นข้างในนู้น นี่
มีแต่หนูคนเดียวที่โดนอ่ะ
เลย มันบินไม่เห็นไฟหนูดิ
ดูหนูก่อนนะ
อยู่ข้างหลังน้องฟินอยู่กับที่ดิอย่าเดินดิ
ฟินอยู่เฉยๆดิเดี๋ยวเยี่ยมมันหมด
อยู่กับที่
นั่งยองๆอยู่เลยนะ
ไปเลยเยียบ
หนูเหยียบมันไปสองตัว
โอ้ย
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่ใหม่ครับผม เราก็หาตามต้นสะเดาผมต้นสะเดามันเยอะนะครับ นี่ครับดูแล้วเขย่านะครับร่วงมาเต็มเลยครับผม
เต็มหัวหนูด้วย หายไปแล้ว
นี่ครับบินให้ว่อนเลยครับ กำลังช่วยกันจับอยู่ครับ
แง่แง่ มันเกาะหนู ช่วยหนูด้วยเต็มชื่อหนูเลย
นี่ครับ เดี๋ยว จับกับต้นสะเดาแล้วครับผมเขย่าแล้วก็ นี่ครับพันฟิงก็เอาไฟล่อนะครับ
ว่าเดียวตรงหัวหนูมีไหม
มีเนี่ยจะออกให้
หนูกลัวมันนะ
ไม่ได้ก้มมา เกาะหัว ออกแล้ว
ไอ้ฟินอย่ายกตีน
แค่ตรงเท้า จน
ครับเดี๋ยวเราขอจับก่อนนะครับเดี๋ยวไปสรุปยอดให้ดูที่บ้านครับผมครับผมตอนนี้เราก็กลับ มาถึงบ้านกันแล้วครับผมกำลังคัดแมงอินูอยู่นะครับ ไอ้ที่คัดอยู่นี้ก็ชนิดแบบขมนะครับผม กินต้นสะเดานะครับ อันนี้กินต้นหม่อนครับตอนนี้ก็ใส่น้ำให้เขาขี้ออกกันครับ นี่ครับเริ่มขี้ออกแล้วครับ
จะเกี่ยวจ้อง
เกี่ยวจ้องเลย
หมดแล้ว
ไปครับผมจะไปสู่เมนูการทอดนะครับ
ใช่แล้ว
หิวป่ะหนู ครับผมตอนนี้เราก็มาสู่เมนูการที่เราจะทอดนะครับผม ก็ รอ นะครับ ครับตอนนี้เราก็ทำการทอดเสร็จครับเดี๋ยวจะให้น้องฟิวกับน้องฟีน ชิมนะผมน้องฟิวเคยกินป่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครั้งแรกใช่ไหมลองชิมดูดิ แล้วบอกเลยนะรสชาติเป็นแบบไหน
อ๋อ
ให้น้องฟีนตอบก่อน เป็นไง
เค็มๆมันหวานครับ
มันไหม
มันครับอร่อยครับ
น้องฟิวเป็นไง
มัน
อร่อยไหม
อร่อยเค็ม
เค็มไหม เยี่ยมเลยใช่ป่ะโอเคครับผม
ครับ
โอ้ดูเด็กกินกันใหญ่เลยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผม คลิปจับแมงอินู้นเหลืองนะครับ ให้เด็กๆกินกันก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ